วันนี้นะคะเราอยู่กับหนุ่มๆ Mister International ค่ะ ทุกคนมาซ้อมมวยนะคะ เออนี่ไงเห็นไหมคะเออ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  How do you เออเออเออนี่ผู้ชาย Miss Inter Mister International นะคะ อันนี้น้องคิมไทยแลนด์นะคะ คิม Strong เออ strong you fight เออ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 อันนี้ Korea Korea เออเออโอ้เออแค่ Japan เหรอ Japan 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 เออโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะตอกหนักๆเออเออทุกคนค่ะนี่หนุ่มๆนะคะหนุ่มๆฝั่งนี้เตะแล้วนะคะ ฝั่งนี้เตะแล้ว เออนี่ไงมาดูมาดูอันนี้หนุ่มๆนะคะ How do you feel? How do you feel?
We're really excited. This is fantastic. It's so fun.
Yeah.
Uh, learning just a few because they said it's, it needs a lot of practice.
Yeah. นี่ไงเออนี่ไงเรามาดูหนุ่มๆกันนะคะเออโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนขาหนุ่มๆเขาเตะแบบ เออเออเออโอ้โอ้โห ถ้ากระเทยโดนเตะจะเกิดอะไรขึ้น เอออ่าเวียดนามเวียดนามเวียดนามเออเออเวียดนาม fighting เออเวียดนาม fighting อ่าอ่าว้ายอยอทุกคนขาอ่าเอ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ไม่แล้วอะไรรู้ปะอย่ากระโดดมาโดนกระเทยนะ เออเอออ่าตอนนี้นะคะผู้เข้าประกวดเขาเรียนมวยนะคะ Boxing Boxing Thailand นะคะ Boxing Thailand นะคะ เออ นี่ไงอ่าโอ้โอ้โอ้โห นี่ไง นี่ไง เออเขาเรียกว่าเรียนมวยนะคะ ในรอบเก็บตัวของ Miss Inter Mister International เออ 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 โอ้โห โอ้โห อ่าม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 า เออ ทุกคนค่ะคือแบบว่า ตื่นเต้นมากเออโอเคโอเคโอเค ไปไหนคะไปไหนไปไหนนี่ไง อ๋อโอเค นี่ทุกคนขาหล่อมาก นี่ตอนนี้เขาเตะกันนะคะ ตอนนี้เขากำลังเตะกันอยู่นะคะ ทุกคนขาถือว่ามวยไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมของโลกเลยนะคะ อ่า You winner you can shoot <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้ เออเออ อ่า นี่ ทุกคนเรียนมวยนะคะ ทุกคนเรียนมวย อันนี้คิมนะคะ น้องคิมของเรา เออ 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 โอ้โห ไทยแลนด์มันหนักมาก ไทยแลนด์นะคะ ไทยแลนด์ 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 คิม เออ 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 อยากโดนคิมฉัดจังเลย <laughs> อะไรนะ อยากโดนแทงเข่าจังเลยนี่ไงเออ นี่ทุกคนค่ะพวกเขาประกวดแต่ละคนเขาแบบสนุกสนาน จริง ๆ มวยไทยก็คือกีฬาของโลกใช่ไหมฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์
I'm resting because I
อ๋อเขาพูดว่าอะไรนะ <laughs> อ๋อโอเค อ๋อโอเค นี่นี่ดูนะคะ วันนี้ครูสอนอะไรกับผู้เข้าประกวดบ้างคะ
อ๋อวันนี้จะมีหมัดกับเตะกับเข่าครับศอก
ค่ะ มันเป็นท่าที่ใช้ป้องกันตัวได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
นี่เป็นวิอ่า พื้นฐานของมวยไทย
ค่ะ
หมัดเท้าเข่าศอก
มันคือพื้นฐานมวยไทยเลย อ่า นะคะ
ได้ครับได้ได้เลย
ถ้าคืนนี้หนูโดนข่มขืน หนูใช้ได้เลย
ได้เลย
อ่า อ่า นี่ไง อ่า อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง you show you show you show slowly slowly เออ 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 โอ้โห เกือบโดนหน้ากูไป อ่ามาค่ะ เออ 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 โอ้โห นะนี่ไงนี่ไง ถ้าหนูลองเป็นอันนี้บ้างได้ไหมคะ อะไรนะ อะไรนะอ่ะดูลองเตะดูลองเตะถ่ายถ่ายอ่ะถ่ายกูถ่ายกูถ่ายถ่าย เออมาเร็ว เฮ้ยอ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว เออ เออ อ่ะ เออ เออ เออสนุกอยู่นะ วันนี้ก็ถือว่า น้องๆผู้เข้าประกวด Mister International นะคะ ก็มาเก็บตัวที่อยุธยานะคะ มาเรียนรู้ศิลปะมวยไทย
ที่คลองศูนย์ภูรีสอร์ท
อะไรนะคะ
คลองศูนย์ภูรีสอร์ท
คลองศูนย์ภูรีสอร์ท
นี่ครับสมาคมลูกหลานนายขนมต้ม
อ๋อสมาคมลูกหลานในขนมต้ม ก็ใครอยากฝึกมวยก็มาได้เลยนะคะ นี่ อ่ะ มาดูก่อน